สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการฟาร์มถุงปุ๋ย ซึ่งถุงปุ๋ยนั้นก็สามารถหาได้ตาม map ต่างๆนะ แต่เพียงแต่มันจะมีให้น้อย แต่มันก็มีวิธี craft มันจะให้เรา craft เนี่ยคือใช้ขี้ของเรากับไอชิ้นเนื้อ bio scrap นี่นะสองอย่างนี้ก็สามารถ craft เป็นถุงปุ๋ยได้แล้ว แต่ว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้ตัวละครของเรานะสามารถอึได้บ่อยๆ แต่ก่อนที่จะเก็บอึได้นั้นจะต้องมีไอ้ส้วมส้วมส่วนตัวนะที่ไม่ใช่ในห้องน้ำนะนี่อันนี้เราจะต้องครับอันนี้ก่อนเป็นส้วมเคลื่อนที่พกพาสามารถเอาไปติดตั้งในในฐานของเราได้ แล้วก็เมื่อเมื่อถ่ายในนี้แล้วก็สามารถเก็บอึได้ด้วยเอาละเราจะมาทำอาหารไปซุปที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นอึบ่อยๆ เพื่อที่จะเอาอึนั้นมาครับเป็นถุงปุ๋ย วัตถุดิบก็เป็นเนี่ยสามอย่างเนี่ยที่เห็นนี่นะที่กดได้จากตู้ขายอาหารเหมือนเดิมแล้วคือให้ปิดสวิตช์ไฟก่อนไอ้วัตถุดิบนี้ใส่ลงไปก่อนที่จะเปิดไฟนะ วางในห้องครัวเอานะ เพราะว่าในในห้องนู้นมันเต็มแล้วล่ะ นี่เราได้ซุป sugar chop มันก็จะมีไอคอนนี้ขึ้นมา จะทำให้ตัวละครของเรานั้นอึบ่อย อืม อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งโอเค ตอนนี้ตัวละครของเรารู้สึกปวดอึละ แล้วก็จะไปจะต้องกินสักสองสองถ้วยอ่ะสองถ้วยนะ คือกินไปเรื่อยๆ อย่าให้ไอคอน อย่าให้ไอคอนนี้มันหาย ถ้าเกิดว่ามันหายปุ๊บนะ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ผล คอยดูอันนี้ด้วย
I may soon need the facilities.
ได้ละ ได้อึมาละ แล้วก็มาฟาร์มได้เรื่อยๆนะ เนี่ยวิธีฟาร์มแล้วก็ทำคลิปสอนให้แล้วละสำหรับคนที่ต้องการถุงปุ๋ยจำนวนมาก